ส่องชีวิตล่าสุดพิธีกรสาวเที่ยวเมืองนอกฉ่ำหลังถอนตัวรายการดัง ก่อนหน้านี้พิธีกรชื่อดังอย่างกาละแม พัชรศรีเบญจมาศได้ประกาศถอนตัวจากสองรายการดังอย่างสามแซบ Take Me Out หลังมีดราม่าเกี่ยวกับการรีวิวอาหารเสริมของตัวเองเกินจริง และนำมาสู่การตั้งข้อกล่าวหาทางกฎหมายต่างๆ ประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา และหลังจากที่ไม่ได้ทำพิธีกรแล้วกาละแมเธอก็โฟกัสกับการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้น และมีเวลาว่างแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ต่างประเทศอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองอยู่ท่ามกลางธรรมชาติพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ธรรมชาติก็เหมือนเธอทำให้เผลอรักแบบไม่รู้ตัว